ครับมันติดรถเลี้ยวขวานะครับเราจะต้องออกซ้ายนะครับดูกระจกมองข้างครับ ออกได้ไหม ค่อยๆจี้ไปช้าๆครับมีรถชะลอไหม
จะมีใครใจบุญมั้ยเนี่ย
ค่อยๆจี้ไปช้าๆครับจี้ไปช้าๆนะครับจี้ไปช้าๆรอครับ ได้ไหมเบรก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 ค่อยๆจี้ไปช้าๆฮะจี้ไปช้าๆได้ไหมได้ยัง ได้ยัง ครับชะลอแล้วไปครับผม แล้วดึงออกขวาครับ
ว่า
ตรงไปครับคืนไป โอเคครับผม ตรงไปครับ เข้าขวาได้ไหมครับ โอเค ไป ตรงไปครับ เราจะไปยูเทิร์นด้านหน้ากันนะครับผม ตรงไปก่อน เราจะมองหาป้ายยูเทิร์นนะครับ ป้ายยูเทิร์น ถ้ามีป้ายยูเทิร์นแล้วก็จะเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เตรียมตัวยูเทิร์น ตรงไปก่อนนะครับ หรือบางทีก็ดูด้านหน้าก็ได้ครับว่าด้านหน้าเขามีใครเปิดไฟเลี้ยวไหมนะครับ ด้านหน้านะครับผมเราจะยูเทิร์นกัน รอครับผม